มาอีกแล้ว
เฮ็ดหยังคู่ไก่เฮามื้อนี้
โอ้ นี่แหละ
ใส่บังรัดเนาะบังรัดมากกับพ่อปลอมแล้วสิมาเฮ็ดน้ำยาน้ำกินพี่น้องนี่เลย
แล้วครับ ครับ
ตัวใหญ่ๆ
อีกปอมมาได้เนี่ยใส่ปลาแดกใส่ตัวนี้ปลาแดกต้องใส่ปลาแดกโอ้ใส่ปลาแดกโต
ให้ ครับผมไว้แล้วเห็นบ่
โอ้ยหอมไหม
หอมแล้วเนาะ
หอมแล้วก็ได้มันทำมันนั่งของพ่อนี่
กินนี่
เบ้อ
ครับ
แซ่บป่ะจ้ะ แห้ง
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องครับ มาแล้วมาอีกแล้ว
เฮ็ดหยังคู่ไก่เฮามื้อนี้
โอ้นี่แหละ
ใส่บังรัดเนาะบังรัดมากกับพ่อปลอมแล้วสิมาเฮ็ดน้ำยาน้ำกินพี่น้องนี่เลย
แล้ว ครับ
ตัวใหญ่ๆนี่ครับ
อาศัยฝีมือของพ่อปอมเนาะครับเนาะ
มาฮอดแล้วเฮาก็สิ
ก็เลยอยากเฮ็ดหน้าขนมเส้นว่าซั่น
ครับมีหยังแหน่คู่ไก่เฮา
อ่ากะสิมี
โอ้บักพริกเผ็ดตายบ่เรื่องแต่รุ่นบักใหญ่นี่โอ้บักพริก
พริกครับ อ่ามาพริก พริกแกงครับพริกใส่แกงตะไคร้
ตะไคร้ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ข่าเกลือครับขาดบ่ได้อ่ะปลาร้าเป็นตัวเด้อมื้อนี้สิใจปลาร้าใส่เลย
ปลาร้าต้อนครับปลาร้าตัว
อ่าปลาร้าตอน นะครับ
อืม
แต่ว่ากระชายนี่แม่บ้านกำลังไปซื้ออยู่กับพวกผักต่างๆ
แม่นครับ
เนาะ
ครับพวกผมเป็นพ่อครัว
ตอนนี้เฮาก็สิเฮ็ดเออ
เฮ็ดถาแม่ครัว
เฮ็ดถาครับเฮ็ดถา
แม่ครัวเป็นล้านลาอยู่
เออเฮ็ดถาเฮ็ดถาสายตลาดนัดเขากำลังไป
มาเอา เฮ็ดจ้ะ สายตลาดนัดเพิ่นก็เลย
เออ ครับ
พวก ผมก็เลยพ่อครัวก็เลยพากันเฮ็ดถาเพิ่นครับเพิ่นเป็นล้านลาอยู่ให้เพิ่นซื้อกระชายมานำ
แม่นครับบ่ได้เลยแหละครับ
ขาดกระชายบ่ได้พี่น้อง
ใช่คือหัวใจเลย
แม่น
สินเอ้าตะไคร้
หั่นตะไคร้เฮาก็ลงหม้อถาเพิ่นก็แล้วเนาะ
แม่นลงเลยครับ
ปั๊บ
ปึ๊บ
เป็นพริกครับ
พริกพริกแกง
อืม
พริกแกงมันเฮ็ดให้น้ำมีสีสันตัวนี้
อืม
มีความเผ็ดเขายังเอามาใส่อีกอ่ะใส่เกลือน้ำจักหน่อยเพราะว่า
ครับ
ใส่เกลือหลายบ่ได้เดี๋ยวความเค็มนี่มันสิออกมาจากนี่ความนัวมัน
โอ้ ครับผม
ออกมาจากตัวปลาแดกนี่ละ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับ ใส่หลายหอมหลายน้ำขนมเส้นนี่ใส่หลายหอมหลาย
เออ
ใบมะกรูดก็ไปใช่นี่ใส่หลายๆครับ
ครับ
สมุนไพรทั้งนั้นเลยครับแบบนี้ครับ
เดี๋ยวน้ำเดือดเขาก็จะปลาปลาลงเนาะ
แม่นครับต้องน้ำเดือดๆก่อนครับ
ขาดบ่ได้ครับคาบาดบ่ว่าเปลี่ยนอย่างเดียวคู่ไก่นี่เปลี่ยนทุกอย่างครับ
ครับเป็นเบิด
พอเมียรอใส่ดูเมียสั่งดู
บ่ บ่เป็นแตะเบาหวานล่ะครับ ตอนนี้ <laughs> ย่านอยู่บ่อยากให้บ่อยากเป็นดอก <laughs> เบาหวานเอาครับอ่ามากันหาอยู่หากินมื้อนี้สิได้เฮ็ดสู่พี่น้องให้เฮาเบิ่ง
ครับผม
นะครับอะไร
เพราะว่ามันมีปลาไหลแล้วเราก็ว่าโอ้เฮ็ดน้ำยาน้ำกินเนาะคือสิแซ่บว่าต้มก็แซ่บ
ครับอืม ตรงมื้อเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกินมาเบิดล่ะ
แม่นเฮ็ดจนเบิดแล้ว
ออมก็เฮ็ดล่ะ
FC เพิ่นว่าน้ำยาขนมจีนเด้อว่าซั่นก็บ่เคยลองจักเที่ย
ดีครับโอ้มื้อนี้ ลองลองลองเบิ่งเพิ่นว่า
ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆก็ผมก็สิลองคือกัน
สิแซ่บ ขอบคุณ FC ที่แนะนำเฮา
ครั้งแรกในชีวิตคือกันว่าเฮ็ดน้ำยาขนมจีน
อ้าว
เอาครับพี่น้องวันนี้เขาจะเอาเครื่องมาตำครับ
โอ้ยห่วย
เครื่องได้แล้วดิกระชายต้มแล้วต้มเปื่อยๆให้มันตำ
กระชาย
โอ้ยหน่วยบักพริกแหม
ง่ายๆ
สาใจบ่
เป็นตาย้านแหล้วครับ
ดูในผมได้เด้อคู่ไก่
นะครับ ว่าเป็นหมกพริกโอ้รุ่นนี้ดูบ่ได้เด้อเขาคอเลยนี่ <laughs> ปานหมกพริกปลอมเว้ยนี่นะครับพริกสำหรับใส่แกงครับบ่ได้เผ็ดปานใดเนาะครับเนาะให้มันมีสีมีสันเออพริกนี่ละพริกสำหรับใส่แกง
คาบ่ต่ำมันบ่หรือต่ำ
ข้าวบ่ตำข้าวบ่ตำหรอก
คาบ่ต่ำเนาะ
เออข้าตะไคร้บ่ตำตำแต่กระชาย
บ่ต่ำแตะกระชาย
ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องก่อนเด้อจ้ะ
เสร็จหนาดิครับ
เสียดหนาคนเสียดหนาคน
เช็ดหน้าคนนำแหน่
นี่นะคนเอาดิ
หน้าคนก็ อั่นอายขึ้นเออ
เออคนก็เริ่มมันแล้วดินี่
เริ่มมันแล้วซอยกันพี่น้องมันสิคำ
เอาเอาเฮ็ดสู้พี่น้องกินเด้มันสิคำเลิกเรียนมาได้นี่ครับเฮ็ด <laughs> ลองเวลาจะเว้นกับบ่ได้อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าติดภารกิจเนาะครับเนาะต่างคนต่างมีภารกิจเด้
กระเทียม
อืมเอาตีล่ะ
มา
สายตำอ่ะ
ใส่ตำมา
อย่าเด้อ
โอ้โห
อย่าเด้อ
ตามให้ตามมันเด้อ
โอ้โห
ต้องระวังหน่วยตา
กินข้าวบ่แซ่บเด้
บ่แซ่บแล้วครับ
อ่า
ตำแรงบ่ได้เดะจ้ะ
ทำยังบ่ได้ครับ
มันสิถูกเจ้าของบ่หยังดอก
ตำอาจจะบ่ได้ตำละเอียดคักตำแบบหยาบๆก็ได้ครับ
พอจวกๆเนาะ
แม่น
มันเดี๋ยวเช็คเบื้องหน้าเจ้าของก่อน
สงสัยสิเข้าเราตาข้างหนึ่งครับ
สงสัยตาข้างหนึ่งครับ
เริ่มสงสัยแล้วเด้นี่
เริ่มสงสัยเริ่มเสียบแล้วครับ
มาผมตำให้มา
หืมบ่ไหวแล้วเดี๋ยวเขาไปล้างหน้าก็เด้อพี่น้องมา
เอาทางนั้นครับ
บ่สดเลยว่ะเนาะ
ตาตำเขาตาข้างหนึ่งอีหลีติครับ
บ่สดเลยว่ะ
เอ้ยคือคือได้น้ำตาต่ำเนี่ยพวกโด้คนที่เขาหนาเต็มๆเลย
ครับพี่น้องได้แล้วเดี๋ยวลงหมอเกินบาท
อ่ะเดี๋ยวลงหมออ่ะพอเปิดให้อ่ะจะเข้านะ
นะอ่ะ
โทษด้วยครับโทษด้วยครับ
นั่น
อันดับแรกนี่นี่ที่เด็ดอยู่ตรงนี้เลย
ที่เดี๋ยวคือล่างสากกันวะกูเอ้ย
ตั้งสากนี่แหละครับ
เอา
โอ้ยหอมไหม
หอมเดี๋ยวเนาะ
หอมเนื้อปลาไหล
โอ้น้ำลายออกแผนกล่างพักล่างให้ไว้ๆเด้อทั้งนั้น อันนี้มากินอยู่บ้านสวนพี่น้องบ้านโคไก่มากินอยู่บ้านสวน
ฟังเสียงขวด ครับ
เงียบทั้งปุ่นอยู่ในเมืองมันรถหลายหดทวนทานวนทานเนาะ
อืม มันเงียบๆครับเงียบบรรยากาศสบายๆกินไม่รีบไม่ร้อน
อืมนี่
นี่เลยครับแบบนี้เลย
ครับพี่
ไอ้ใจประเดี๋ยวครับ
อืม
อยากได้ตัวได้สีนาเอาเลย
โอ้ หอม หอมปลาแดกกับพ้องกัน
ต้องใจใส่แบบนี้ น้ำใส่น้ำ
อืมแจ๋วครับ มา ผมสีนี่เวทมันสีหลุดมือโอ้หนักต้นไหม มีเจ้าของกันบ่ถ้ามีเจ้าของมันของแท้เด้
แม่น
ขาดสารพิษเด้
ของมีที่มาที่ไป
แม่น
สามารถพิสูจน์ได้ นี่ครับ ใจคือ ใจต้องให้พี่น้องให้เห็นนำล่ะครับ บางคนก็เออใจประแดดเป็นยังไงเนาะรุ่นใหม่เนาะ
ครับผม มีแต่ก็ใจประแดก
นี่ครับใจใจ
เพิ่นสิเอาใส่น้ำร้อนเพิ่นสิยอกยอกยอก
มันจะได้ความนัว
เอาเนื้อปลาแดกเข้าไปทั้งในเอากระจงเอาตะกร้างไว้
ครับความนัวของเนื้อปลา อืม
ถ้าทิ่มลงไปเลยมันก็สิคากลาง
ไว้แงะ
แง่ละบาด
อ่าอืมถ้าน้ำบ่ร้อนก็ใจบ่ได้เด้ครับนี่ อันนี้คือน้ำร้อนแล้วครับนี่อืม
ครับต้องน้ำเดือดๆ
ก็ได้บ่ต้องกินในถ้วยก็ได้
เสร็จแล้วจ้ะบัด เบ้ย
พร้อมเราได้ทั้งนี้ครับผู้ไกล
ป๊าดเป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะเนาะ
ครับ
หอม
นัวครับ สูตรที่ที่เด็ดของการนัวคือใจปลาแดกเอ่อใจปลาแดกใส่เป็นตัวนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาทางนี้ผมสิเอาหมอมาเท ผมเริ่มส่งสีห่อนมือจักหน่อยครับ
ครับผม
น้ำพามานั่งฝั่งพ่อนี่มา
มาเลย เอาละบาดน้ำลายออกอันนั้นไว้หันเลย
น้ำลายออก
น้ำพามานั่งนี่ไปไปนั่งทางนู้นลูกไปพัดลมมันถึงทางนู้น
ก่อนเด้อครับ
อ่ะ
ขออนุญาตเด้อ
ไม่อย่าบาครับเอาปลาไหลให้น้ำฟ้าเลยเด้อ
ครับผมเดี๋ยวจะตักลูกซีนให้น้ำฟ้า
อืม
ขออนุญาตเสิร์ฟเด้อครับ ลูกโดด
อันนั้นถ้าตักลูกโดดขึ้นหลาย
<laughs>
ตักสั่งภาพซื่อๆดีเด้อเนี่ย
บ่ละไอ้กะสิซิมนะ
กินเด้อรับผิดชอบของเจ้าของเด้อ
บ่ยื่นให้แล้ว
มากินบ่ได้บ่มันหยังได้สิดูลูกโดดให้ดอก
เอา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 ลูกโดดให้น้ำฟ้ากัน
เออ
ฟ้าไหมลูกโดดอะบ่จักน้องฟ้าแกล้งหัวแล้ว
ลูกโดดตัวนี้เอาไหมลูกโดดแบบเนี้ย
นี่ไง เย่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 
อันนี้เป็นลูกชิ้น
เย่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 
นี่
เบ้
ของชอบน้ำฟ้า
อ
อ่ะตักน้ำไปปะเนี่ย
น้ำ
สวมในตาล้านละ
อื้อหือโอ้
แม่อีน้องเอ้ย
สุดยอดอีสุดยอดอี
อืมมาชิมดูน้ำพระชิมดูไม่เชื่อพ่อว่าอร่อย
อร่อยแน่นอน
สูตรเด็ดนี่เนี่ยพ่อก็กินครั้งแรกแล้วนี่
ขออนุญาตเสิร์ฟด้วยครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะตักลูกโดดให้เดี๋ยวจะตักลูกโดดให้
ครับผมครับ
ลูกโดดอันลูกชิ้นนะ
มาพริกเด้อเอามาพริกบ่ลูกชิ้นบ่ต้องเอาให้พ่อนุ่นไปเลย
เตี้ย
ผมเอามาพริกครับเพราะว่าผมมัก
มาพริกมั้ยวะ
แมน
ถามหาใจโคตรยังสี่แล้ววะ
มา อืม
ตัดกำลังไปในตัว
มาเลยเอาอีกแนะนำไหม
เดี๋ยว
มักสดน้ำได้เลยเนี่ยขอบคุณครับ
น้องฟ้าเอาผักไหม
น้ำฟ้า
มะพร้าวถั่วไหมอ่ะพอ
ถั่วเอาอยู่
อ่ะพอพอไปเลย
ให้เลยครับ
เอาแบ่งกันคนละครึ่งตัวโครงการไหม
เน้นโครงการคนละเครื่องจี
เออเขามีโครงการอยู่ไหม
อืมโอ้ได้ได้ได้
อ่าโครงการคนละครึ่งนะจ๊ะ
ลูกโดดบ่คนละเครื่องนะครับ
อ่า
เอา
เออ <laughs> รู้เลยผมคนเดียวเตี๋ย
เมียน
เฮ้ยก็ดีแต่ว่า ผักตรงหลายๆครับ
แม่นครับโยนกินครับโอ้คักคักยกโป้แถมก้อยไหม
อร่อยไหมฟ้า
เดี๋ยวโป้แถมก้อยก่อน
เผ็ดไหมคะ
เผ็ดไหม
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดเลย
นี่เนื้อแซ่บ
ดูดดูดให้ในเด้อน้ำฟ้า
ตาหนุนจะกินได้ไหมไม่เผ็ด
ดูดดูดให้แน่ดูดให้
ถามน้ำพร้าวว่าไม่เผ็ดแต่แต่ตะหนุนนี่ไม่รับประกัน
อืม
แต่เบิ่งแซ่บปะนี่เดี๋ยวแม่ก็สิกินแต่เบิ่งนี่เสียผมนี่แต่บ่เห็นอยู่เดี๋ยวเนาะ
ลองมึงเด้อครับบัดนี้
เออมันแซ่บไหม
บ่เป็นหยัง
ชิมแค่ช้อนเดียวเนาะ
เป็นไดแซ่บบ่จั่งซี้จั่ง
ไฟไฟ
โอ้สูตรเด็ดน้ำยาปลาไหลนั่นเนี่ยน้ำ
ซี้เลยติเบ้ อ
น้ำยาปลาไหลครับพี่น้อง
ฟ้าครั้งแรกนั่นเนี่ย เป็นไง
ครั้งแรก
ปลาไหลเป็นตัวเอ้ยเพิ่นเห็นมันแน่เลยพี่น้องเขาเห็นบ่เนี่ย
เห็น
อืม
เป็นไดครูไก่แซ่บบ่จ้ะ
โอ้สุดยอดแห้ง
ซิมแม่นิ่ง
จังสี่ละนิ่งมาโลดมาโลด
อืม
บ่ตัวผู้ใด
เป็นตาแซ่บอีหลีว่ะ
โอ้ย
ดูดูน้ำฟ้ากินนี่เบอร์ไล่เอาไล่เอา เป็นไงน้ำยาปลาไหล
เรียนฟ้าสุดยอดไหมอือหือ
อืม
อย่าตอดเงา
สอนเนาะ
ต้องตอบ
ต้องติ่งเตะตะหัวนะฟ้าปะ
อย่าตอดเงา
ขออนุญาตเด้อกันป่านนี้แล้ว
อืม
ผักซะอีกนี่ อันนี้แซ่บเด้อเนี่ย แมงลักเนี่ยอร่อยนะกับขนมจีนน่ะ
โอ้เป็นช่วงนี้นี่ จานเดียวคงสิบ่พอแล้วล่ะบางช่วงแล้ว
แม่นอยู่
อืม
จานเดียวบ่พอแท้กันรุ่นนี้แล้วทุกเที่ยผมสิบ่ใครกินขนมจีนเด้อพวกไอ้ถ้าคันแบบนี้เนี่ย
แต่ได้เลย
ยามแล้ว
อืม
ต้องยามแล้วอะอืมขอบคุณ FC เด้อเพิ่นว่าเฮ็ดน้ำยามกินแซ่บอีหลี
อืม
สุดยอดเลยครับ
เราได้เมนูใหม่แล้ว
อืมเอ้ยตัวใหญ่บาดนี้เนาะครูไก่
อืม
อืมพวกสังเกตน้ำฟ้าครับ ไม่กระดุกกระดิก
ฟ้าคือบ่ปากบ่เว้าวะ
อืม
หน้าที่นี้บอกว่าได้
เรียนเมื่อยเด้
อืมอืมพี่เดี๋ยวครูไก่ผมวัฒนาได้นมกิน
จ้ะ
เดี๋ยวนี้เลยรู้สึกว่าสิเริ่มแล้วล่ะแซ่บปะเนี่ยถ้าจะกินน้ำจีนผมแบบเอาไปมีไปลวกไหม
อืม
ไม่ใช่น้ำยาน้ำกินนะ
อืม
อันนี้กันน้ำกินโอ้คักคักคัก ลูกสิ้นปลาไหลครับอืม
อืมไปเลยน้ำฟ้า
นี่ไม่ใช่ช้อนล่ะ มือรถ
อืม
เบิ่งครับ อยู่ให้ร้านก่อนพี่น้อง
อากิน
เดี๋ยวเฮ็ดให้ร้านกินก่อน
ขออนุญาตสองเลยครับพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตซองเลยติ
หยุดบ่อยู่แล้วล่ะอันที่ครับวันนี้
หาน้ำฟ้าเอาสายปลาไหลได้อครับนี่ น้ำฟ้าสายปลาไหล เพิ่นบ่กินต้านบีมันละเพิ่นเพิ่นยามันขม
อืม
ก็เลยผมก็เลยสิเอาเอาน้ำฟ้าเอาหางเพิ่นก็บ่กินครับ
อืม
เพิ่นยันเลือดดังออกเพิ่นว่า
อืม
แล้วจิใจจะเนื้อให้เพิ่นครับ
มักผมนวดได้อยู่
โอ้แน่นอนแน่นอนครั้งแรกเลยชีวิต กระดูกต้องให้พ่อแล้วครับ
ขอบคุณครับ
กระดูกอ่อนๆ <laughs> แคลเซียม
ขอบคุณนะจ๊ะ
ดูไม่พอ
กับหัวครับ หัวนี่พ่อมัก
อืม
โอ้บ่พอแล้วล่ะครูไก่ผมก็วางสั่นล่ะ
อืมพอจานเดียวบ่พอดอกขออนุญาตจะกินแบบเฮียนงานเลยดอกบัดนี้
บุฟเฟ่ต์เล่นบ่
ครับ
โอ้น้ำปลานะอืมเป็นแต่แซ่บ
ผักอีกไหมถั่วอีกไหมเอาถั่วให้ร้านเนี่ย
มาแข่งกับหวาน
ถั่วงอกไหม
มาแข่ง มาแข่งสดๆกับหวาน
ถั่วงอกเอาไหม
ตัวเงาไหม
ยายยายมาฝากดิ
อืมโอ้
อืมถั่วงอกก็เอา
ถั่วเงาอย่างเดียวว่ะ
ตอนเงาอย่างเดียวเลยผนกหัว
กินบ่ปากเลย
ปากเว้าบ่ได้
สายตอดเนาะ
สุดยอด
ตอดอย่างเดียว
สายตอดเนาะตอดเงา
พอจะกันพอจะกีบนะครับ
ครับผมครับ ตามสบายเลยจ้า
เอาแบบงานบุญแล้วครับบุฟเฟ่ต์แล้วครับ มันบ่ไหวแล้วว่าสิกินร้องบ่ไหวแล้วล่ะกูไก่ต้อง
โอ้ย
ฟ้ากู้ไก่จักสวยแล้วจ้า
เบิ้ลแล้วล่ะ
ตัวที่สองจ้า มาแข่งกันประมาณสามขีดแล้วมาแข่ง
เป็นพี่กับน้องแหน่แซ่บปานนี้
โอ้ลืมตัวกูไก่
อืม
เอ้ยบาดนี้ลืมเลยเลยมาเด้อครับพี่น้อง FC สุคนครับเกือบค่าคอ
เกือบข้าข้อ นะครับพี่น้องเขาครับ
มาเด้อมาเด้อ
อยากจะนำเสนอเลยครับ เมนู
อืม
ขนมจีนน้ำปลาไหล
โอ้ยสุดยอดเลยครับน้ำยาปลาไหลนี่
แซ่บ ครับ
ตอนแรก
ในนี่ตำปลาไหลใส่สองตัว
ตอนแรกว่าสิลองเบิ่งซื้อจักจานอย่ามามันบ่บ่ได้ลองบ่ได้มันต้องเอาบ่อยู่แล้วครับ
นะ เอาบอยู่เอาบอยู่ นี่ครับ
มาเด้อครับ FC สุคนครับ
ซากแห่งความ
โบ ต้นนี้ต้นพี่ต้นต้นรักครับมุนทนมุนทนเจนนี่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 
ล่องลอย มาครับมาพี่น้องเอามากินน้ำกัน
ใจชิมชิมใจชิม น้ำยาขนมจีน
สุผู้สุคนแล้วเนาะ
เอิ้นสุคนครับตาพานเอ้ยยายหนูเอ้ยตาจอยเอ้ย
อืม ทั้งผู้อยู่ไก่อยู่ไก่
นะครับทั้งกลุ่มภาวะทีมงานทัพพยาบาลอ้วนเฮาเนาะ
ครับ
ผัวผู้สวยเสียตาจอยเนาะโอ้คักคักคัก คันได้น้ำตะพานเนาะบักทั่วนี่สดๆไหม
อืมเดี๋ยวไป
เอามาส่งจะข้าวแหน่บอกตาพัน
เจียมดเจียมดเด้อบักทั่วมาส่งได้เด้อเจียมดเด้อกินกับอันนมจีนเนี่ย
ทำหน้าเหมือนอร่อยหน่อยสิ
เจียมด
กินเอาบ่ปาก
พอใหญ่คูดลิดนี่นะผู้ดิดนี่เนาะมากินเด้อกินน้ำกันบ่ได้ว่าแต่สปปลาวเนาะ FC เฮาทั้ง ทั้งประเทศนอกนี่ล่ะ มากินน้ำกัน ในเกาหลีคนงาน มามามาเอาบ่ไหวแล้วล่ะทื่นแล้วบัดเนี่ยครูไก่เลยลูกโดดนี่ฝากแน่เด้อครูไก่
อืมบ่เป็นหยังเอาดอกบ่ล่ะ
บ่บ่
นางมาเสิร์ฟลูกสาวแม่นิง
อืมอืมคักคักคักนี่แหละครับ
นัวเลิกนัวเลิกอีหลี
โอ้คักคัก
ถือว่านัวเลิกเลยล่ะน้ำยาขนมจีนน่ะเฮ็ดจากปลาไหลนี่นัวลึก
อ่ะรายการคนละครึ่ง
อืม
อืมพี่ลาพี่ลาน้องเนาะญาติพี่น้องอยากน้ำยังดอกแต่สีว่าเริ่มตึงๆแล้วก็จะเบิ้ลอีกอยู่พี่น้องไงน้ำฟ้า โอ้ยุง <laughs> ตบยุง
จบ
กะ
ตบ
ให้ผมเป็นพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะครับ สู่สู่คนล่ะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากได้เด้อครับ ช่องเทปสองอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ให้ อย่าเก็บ อย่าจน
ครับ
ร่ำร่ำรวยรวย
น้ำไม่รวย
ครับผมไก่เป็นอยู่ดีไม่แห้งสู่สู่คนล่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดเดินทางกันตลอดปลอดภัยครับสำหรับผู้ใดเฮ็ดงานก็ให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานสำหรับวันนี้อีสานร้อยเปอร์เซ็นต์กับกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ